แม่
มีอะไร
แต่สองคนอยากขอไปเที่ยวกลางคืนไหม
ฮะ ไปเที่ยวกลางคืน ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรากำลังมีงานมีการจะไปได้ยังไงกลางคืนแล้วเราก็ยังไม่ได้โตกันสักเท่าไหร่เลยไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ให้ไปแล้วไม่ต้องไปเลย ซ้อมบทละคร งานเยอะแยะจะไปเที่ยวอะไร
อ่าแล้วแต่นะแล้วหนูก็อัดคลิปแม่ไว้ที่แม่เล่นไพ่ส่งให้ตำรวจได้เนี่ย มันผิดกฎหมายด้วยอ่ะแอบเล่นไพ่อ่ะ
เออ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะไปก็ได้ไปก็ได้แต่แม่ต้องไปด่านะให้แม่ไปด่าโอเค
อยากไปด้วย
อืมโอเค
เอาโอเค แต่งตัวเลย ไป
ไรอันกับนางฟอร์มนะคะเรามาถ่ายละครเรื่อง อะไรนะเพลงลำคำเขื่อน
เพลงลำคำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว
จ้า
นะคะ อ่ะไหนลองเพลงแม่ฟังหน่อยสิ อยากฟังเพลง
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่ม
ไม่เอา <laughs> เอาเพลงอื่น
เพลงอื่น
อืมเพลง เพลงชาตรีดิชาตรี
สมสารทรมา
ไม่ไม่วงวงชาตรีอ่ะวงชาตรี
นมานาน ฮะ โอ้โหตายแล้วและอัน
อ่าสมสารสมสารอ่ะ
สมสารทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณี ขาดน้องพี่มานานแสน นาน
เอออ่ะ
ที่ถูกคนรัก ตัดรักจนเซ่อสมสารไกลพี่ไกล จากบ้าน สงสารสักคนเธอสา
ตายแล้วเซจริงๆด้วยเชียว
แม่เช็คด้วยเปียกไหมเก่ง ปิดไหมแม่
อ๋อ แม่แม่เขาไปกินข้าวมาน้ำหกอะสิ
อ๋อ
อืม
ไม่เลยเยี่ยวเล็ดแล้วค่ะลูกจ๋า โอเค thank you
ครับ
ครับแม่
ไม่มีเธออยู่ข้างฉัน อะไรก็ยอมหมดเพื่อรอยยิ้มนั้นของเธอ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับก็
ค่ะลูกขอบคุณมาก
วันนี้มาร่วมงานมากันหลายคนเลยให้กำลังใจคุณแม่นะครับ
มาเป็นกำลังใจกับแม่ครับก็ รู้ว่าแม่รักมากรักแกมากเลยนะครับพูดถึงยายตลอดเลยเราก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่อยู่ข้างแม่ครับ ครับแม่
ครับผมก็ทุกๆครั้งที่ถ่ายละครด้วยกันคุณแม่ก็จะพูดถึงโคราชตลอดคิดถึงแม่ตลอดพูดถึงคุณแม่ตลอดก็วันนี้ มาแสดงความเสียใจกับคุณแม่ครับก็ให้แม่สู้ๆนะครับแม่ครับครับ